เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับเกมของ Stronghold Warlords เดี๋ยววันนี้เราจะมาต่อกันกับแคมเปญเจินซีฮ่องเต้ ซึ่งเป็นแคมเปญด่านสุดท้ายแล้วนะครับ ด่านที่หก แผ่นดินเป็นหนึ่งครับผม
With the Wei defeated,
เอาละก็ สำหรับเนื้อหา
only the Chu,
ของภารกิจในครั้ง
the most powerful rival of Qin,
นี้นะครับเขาได้เกริ่นเอาไว้ว่าบัดนี้
stands in the way of Deng's ultimate goal to unite all the states under his rule.
เนี่ยเหลือเพียงแคว้นฉู่กับแคว้นฉินเท่านั้น จิน ซีฮ่องเต้พยายามเกลี้ยกล่อมให้แคว้นฉู่
Initial forays into Chu lands were able to capture several cities,
มาเข้าร่วมกับ ตัวเองและ รวมแผ่นดินจีนเป็นหนึ่ง แต่ปรากฏว่าแคว้นฉู่นั้นปฏิเสธทุกอย่างเลยนะครับ
only to be pushed back by fierce counterattacks.
ไม่ยอมรับข้อ ตกลงอะไรทั้งสิ้นแคว้นฉินเนี่ยก็เลยยก
With a new member of his appointed, Deng's armies march on the capital Shangcheng to bring the warring states to an end.
ทัพไปโจมตีแคว้นฉู่นะครับแต่ปรากฏ ว่าแคว้นฉู่ นั้นเป็นแคว้นที่แข็งแกร่งเอามากๆนะครับ ไม่สามารถโจมตีได้โดยง่าย แคว้นฉินเนี่ยรบพุ่งกับแคว้นฉู่อยู่หลายปีดีดัดนะครับ แต่ปรากฏว่าก็ยังไม่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่ายชนะ จนกระทั่งจินซีฮ่องเต้ครับคิดกลขึ้นได้ก็คือไปโจมตีเมืองฉิวฉุนของแคว้นฉู่ เพราะว่าเมืองนี้เนี่ยเป็นอู่ข้าวอู่น้ำที่สำคัญมากๆของแคว้นฉู่เลยนะฮะ เมื่อจุดไหนของแคว้นฉู่ถูกโจมตีเนี่ยจุดนี้ก็คอยป้อนเสบียงกลางออกไปนะครับ ช่วยเหลือต่างๆมากมาย แต่เมื่อเมืองฉิวฉุนถูกโจมตีเนี่ยนั่นแปลได้ว่าแคว้นฉู่ทั้งแคว้นไร้ซึ่งเสบียงกัง ไร้ซึ่งเส้นเลือดใหญ่ที่คอยหล่อเลี้ยงจุดสำคัญต่างๆแล้วนะฮะ ทำให้แคว้นฉินเนี่ยสามารถพิชิตแคว้นฉู่ได้โดยง่ายครับ นี่คืออุบายที่จินซีฮ่องเต้เนี่ยได้ทำการรบกับแคว้นฉู่นะครับผม เอาละฮะ เดี๋ยวเราไปเริ่มภารกิจเลยก็แล้วกันนะครับ จัดไป เอาละครับ มาแล้ว และนี่คือเมืองของศัตรูงั้นสินะ ป้อมปราการด่านอะไรเต็มไปหมดเลยครับ ส่วนจุดนี้ก็คือที่มั่นของเรา ซึ่ง กำลังสู้กับข้าศึกอยู่
A message from Qin Shi Huang.
ทหารบนป้อมหนีแล้ว เราไม่สามารถสู้กับป้อมปราการแบบใหม่ของข้าศึกได้ครับ เจ้าจุดเนี้ยมันยิงเกาทันสามดอกรวดเลยนะ ต้องหลบ ก่อน หน้าไม้ถูกยิงอยู่
In this region,
หลบทหาร
the Chu will muster armies against us.
หน้าไม้ รวมตัว เดี๋ยวระหว่างรอรวมครับ เรามาสร้างสิ่งของเพิ่มดีกว่านะ
Capturing the to stop these attacks first.
บูรณะเมือง ใหม่ขึ้นมา เริ่มจากการสร้างอาหารก่อนเลย นี่ไร่นาสักสาม ที่
Not enough workers available to run this building.
แล้วก็แปลง ผักอีกสักสามที่ ฟาร์มหมูสักสามที่ครับ ไร่ชาเนี่ยเอาไว้สองที่ก็แล้วกันนะ ไม้เริ่มหมดแล้ว น้ำชาลงน้ำชาหนึ่งที่ แค่นี้ครับ ประชาชนเนี่ยน่าจะบ้านมีน้อยต้องสร้างบ้านเพิ่ม เอาเป็นบ้านธรรมดาสักหนึ่งหลังก่อนแล้วกัน ทหารรวมทัพด้านหน้าเมือง เราจะไปบุกพญาหนูกัน โดยใช้คนแค่นี้ อ่า ป้อมหินเรานี่หว่า อันนี้เนี่ย ป้อมหินเอาจะพังเลยครับ เรียบร้อย <laughs> ยังไม่ได้ยิงเลยปะโถเอ้ย ค่ายทหาร เราขาดค่ายทหาร ต้องสร้างค่ายทหารเพิ่ม แล้วก็เรื่องของการทูตต้องสร้างเพิ่มเหมือนกันนะครับ ต้องมีจะขาดแคลนไม่ได้เลยของอันเนี้ยสำคัญแล้วก็จำเป็นอย่างมากมายมหาศาลจัดๆ เรียบร้อยครับ นี่คือปัจจัยพื้นฐานที่อาณาจักรเนี่ยควรจะเป็นแบบนี้ ระหว่างนี้ครับ มาพวกเรา เดินหน้าไปหาข้าศึกกันเลย เราขาดแคลนอะไรอีกหรือเปล่าวะ ขาดแคลนก็ขาดไม้ กับเงินแค่สองอย่าง เดี๋ยวเราก็รอให้ทรัพยากรมันขึ้นก่อนละกัน
我们状态良好，
เอาแล้วนะทหาร เตรียมพร้อม
我们来开路。
ลูกศรเพลิง ยิงอัดใส่กองหน้ามันเลย ยิงใส่มันไป และ ไฟ เปิดฉากไปแล้วเรา มันจะมาหาเราแล้ว ยิง
Catapult at the ready.
จะวิ่งมาหาใครไม่ทราบ โอ้โห เผาขน ไม่รอดเลยครับแบบนี้ จินซีฮ่องเต้ทหารหลวง ไปโจมตีประตูเมืองมันเลย
有新指令吗？
ฝากด้วยครับ ด้านบนเนี่ย ควายตาย โอ้โห โนเว ต้องสร้างควายใหม่ขึ้นมาแล้วฮะ เราอยู่ใกล้รัศมีการยิงมากเกินไป เหมืองหิน เอ่อ ไม่ต้องสร้างเพิ่มก็ได้มั้ง เพราะว่าไม้เราก็มีน้อยด้วยนะฮะ แต่จริงๆอ่ะ เมืองหินเราสามารถขายได้ เอาหินมาขายกินกันอย่างเงี้ย น่าจะ work นะ จินซีฮ่องเต้ ฆ่ามัน สักหนึ่งนายไปเก็บถุงสิ ถุงให้อะไรวะเนี่ย ไอ้ ไอ้เจ้าเด็กโง่ เขากำลังรบกันอยู่เนี่ย มาวิ่งเล่นต่อยยิงฉุบอะไรกันวะปะโถเอ้ย <laughs> นี่เป็นเขตสงครามนะเว้ย
进攻敌人
เรากระเทาะประตูเมืองก่อนก็แล้วกันครับ จังหวะเนี้ยต้องทำ และข้าศึกก็ใกล้จะมาหาเราด้วย โอ้ย ยิ่งต้องรีบหนักเลยเนี่ย เหลือเข้า เหลือเข้าจินซีฮ่องเต้ รีบพาคนขึ้นไปอย่างหนักหน่วงเลยนะ จะพังแล้ว จะพังแล้ว ขึ้นไปเลย เร็ว มันใกล้มากขึ้นทหาร ไปชิดหน่อยแล้ว
明白。
โอ้โห ข้าศึก เรายึด ยึด ยึดไปก่อน อย่าเพิ่งยิงใส่ศัตรูข้างบนนะ ยิงใส่ข้างล่างก่อนทหารหัน จัดการมัน เออ โอ้โห ทันควันพอดีครับ หน้าไม้ จัดการทหารหลวงที่ และยิงใส่ยิงหินมันเลย โอ้โห ศึกนี้ หวาดเสียวชะมัดเลยว่ะ คือทุกอย่างมันประเดประดังโอลหม่านใส่เราแบบหนักหน่วงมากอะ แต่ดีนะ เรายังรับมือไหวอะไรไหว ก็ยังโชคดีไปครับ แล้วก็ระหว่างนี้ทหาร
我们状态良好，
ไปจำสถานีรบ
上城墙。
เอาหน้าไม้กับธนูเนี่ยไปจำอยู่ที่พญาหนูก่อนละกัน ที่เหลือเราจะไปพญาวัวต่อครับด้านล่าง เจนซี่ฮ่องเต้ต้องไปด้วย แล้วก็พญาหนูเนี่ยเดี๋ยวต้องซ่อมแซมปราสาทเขาก่อน ซ่อมปราสาท เราขอธนูได้ไม้และข้าวได้หมดเลย เจ๋ง ที่เหลือ ขยับทัพไป เรานำทัพไปแค่นี้น่าจะไม่พอต้องสร้างกองทัพเพิ่ม เอาละองคลักษ์ ออกมาเลย สักหกนายก็พอแล้วมั้ง รวมตัวก่อนครับ ระหว่างรอรวมทัพเนี่ย เราทำอะไรต่อดีล่ะ อขอพญาหนูดีกว่า เพราะว่าซ่อมเสร็จแล้วขอธนู ต้องการเงินกับไม้ เราจะเอาพวกนี้ไปสร้างทหารธนูเพิ่ม เริ่มจากหน้าไม้ก่อนละกัน เผื่อข้าศึกมาอีกเนี่ย
弩箭蓄势待发，
เราจะเอาหน้าไม้ปกป้องพญาหนูเอาไว้กันครับ
弩手上墙。
ปกป้องไว้หน่อย ฝากด้วยนะ ขาดเหลืออะไรอีกหรือเปล่าวะ คิดสิคิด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  ขาดบ้านคน อ่า บ้านคนต้องซื้อไม้เพิ่ม ไม้สักร้อยสิบห้า แล้วก็เอามาสร้างบ้านราคาแปดสิบครับ สักหนึ่งหลังก็แล้วกัน เอาละ ประมาณนี้ พื้นที่ว่างเนี่ย พื้นที่ว่างใส่อะไรต่อดีล่ะ ข้าวไหมเฮ้ย เพิ่มภาษีดีกว่า เพิ่มผักเพิ่มหมูเพิ่มชาไป หมูไม่มี ต้องรอหมูมาก่อน โรงหมูเนี่ย เนื้อสำคัญนะ มันเพิ่มความสุขได้เยอะมากนะครับ ผมต้องสร้างเพิ่ม แต่ไม้ไม่เหลือแล้วอ่ะ เหลือแค่ห้าสิบเอ็ดอ่ะ เอาห้าสิบเอ็ดนี้ไปสร้างอย่างอื่นก็แล้วกันนะ อย่างเช่นลงอาวุธนะครับ ธนูดีกว่า นะ ลงธนูพื้นที่ตรงนี้เลย
长官，
หน้าไม้มาแล้วเฮ้ยทุกคน
需要弩箭吗？长官，卑职办不到。
ทหารหลวงนี่เดินหน้าไปก่อนเลยครับ
怎么了？
สงสัยอยู่รัศมีในการยิง
At your command, catapult advancing.
ตามไป ยิงหินไม่ต้องตามนะ อยู่บ้าน ไป
Catapult on the way.
เอาลูกศรเพลิงเนี่ยตามพอแล้ว ทหารหลวงปะทะ โอ้ยศึกนี้ วันนี้หนักมากอะ วันนี้เจอศึกหนัก เราต้องมุ่งหน้าไปฆ่าพญาวัวเลย ต้องละทหาร ช่างมัน
有新指令吗？
จินซีฮ่องเต้ เดี๋ยวท่านเนี่ยต้องล่อ และให้องครักษ์แอบไปหลอยฟาด ข้าเชื่อว่าท่านทำได้
请下令，长官，
ทหารหลวง
谨遵命令。
ตามไป
有
องครักษ์เดิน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 
是，
มันสนใจยิงองครักษ์เราก่อนเลยว่ะ
行动。
มาแล้ว
Our arrow.
ยิง
行，
องครักษ์หลบให้ดีนะ หลบให้ได้เพื่อจะไปฆ่าเขา
出发。
โหจินซีฮ่องเต้นี่ท่านสมเป็นนักรบจริงๆว่ะ <laughs> เดินแบบไม่กลัวความตายแล้วพี่แก
无所畏惧。长官，主人有何吩咐？
ลูกศรเพลิงนี่จะพังไหมเนี่ย น่าจะไม่รอดนะพี่แก แต่ก็อึดอยู่ลูกศรเพลิงอ่ะ ฆ่ามันให้หมดก็ได้วะ ว่าจะละเว้นไว้ แต่มันแกว่งเท้าหาเสี้ยนเองอ่ะ
何指令？
ก็ช่วยไม่ได้ ตายซะเถอะ และจุดนี้ครับ เราก็เข้ากันมาแล้ว ข้าศึกมา เวนเอ้ย
砥砺前行。
ลูกศรเพลิงยิงที มาทำไมกันครับเนี่ย และเกิดจังหวะนี้ด้วยนะประเด็น โอ้โห โคตรแจ็คพอต องครักษ์กำลังยื้ออยู่ เดี๋ยวฆ่าทหารด้านล่างก่อน ค่อยขึ้นด้านบน โอ้โห องครักษ์เมื่อกี้ skill ออกทีตบดอกเดียว <laughs> ข้าศึกตายหมดเลย
The walls are ours.
<laughs> โอ้จังหวะมันได้
Invasions from this side will stop.
เนี่ยเมื่อกี้ตบวุบเดียวอ่ะพี่แกหงายหลังเป็นแถวอ่ะ
长官，
แจ็คพอตฮะ เดี๋ยวเราเอาองครักษ์สองคนเฝ้าไว้ดีกว่าเผื่อข้าศึกมันจะแว้งกัดเราอีกแล้วก็ทหารหลวง
是，长官。听你号令，
เลือดแค่นี้ ไม่ต้องบุกเลยครับอยู่นี่แหละ
防城墙。
หินซีฮ่องเต้กลับ ไป
Where do you need us?
<laughs> ทหารเราบาดเจ็บหนักมากในศึกนี้ข้าศึกจะมาหาเราครับจากแผนที่ นี่ เลยหน้าไม้อัดมานะ
Weapons needed.
我们有新目标了，
ไปเสริมแนวยิงกันหน่อย
谨遵命令。
แล้วก็ที่บ้านเราต้องสร้างทหารเพิ่มต้องสร้างเอ่อองครักษ์เพิ่มนะครับเดี๋ยวซื้อชุดเกราะก่อน ต้องซื้อชุดเกราะ ราคาโอ้โหแพงแพง ซื้อสักสิบชุดก็แล้วกัน แต้มเราเยอะมากนี่หว่าเนี่ยต้องขอด้วยขอธนูพญาวัวขอเหล็กอ่าเยี่ยมเหล็กมาแล้วจะได้มีชุดเกราะและดาบดีๆใช้กันแล้วฮะ เจ้าพวกนี้มันอะไรวะเนี่ย ทำเป็นเจอเหรอวะ เจอก็ต้องตายดิ
谁需要射击？
หน้าไม้ หน้าไม้เรา ก็ต้องอยู่จุดนี้ก่อนนะเหมือนพญาหนูจะเป็นหน้าด่านสำคัญของเรานะ
抬高弩弓，前进！
ถ้าเสียพญาหนูไปเนี่ยเราก็น่าจะแพ้นะฮะ เพราะว่าข้าศึกเนี่ยจะบุกยาวมาที่บ้านเราเลย ต้องกันให้ดี
Loaded.
ตังจะสามร้อยเลยครับเดี๋ยวตังสามร้อยนี้ไปสร้างค่าย แล้วก็สร้างเครื่องยิงหินเพิ่มก็แล้วกันนะ เพราะว่าเราจะไปโจมตีพญาเต่ากันแล้วต่อด้วยพญากระเรียนครับ มันต้องไป ทหารทุกคน ถ้าเอาหน้าไม้มาสู้ตรงนี้ ชุดเดียวคงเอาอยู่นะมั้งโอเค หน้าไม้
长官，需要弩箭吗？谨遵命令。
มาก่อน ข้าศึกคงยังไม่มาหาพญาหนูหรอกมั้ง เดี๋ยวเอาหน้าไม้ไปหวดกับพวกพญาเต่าก่อนละกันเพราะว่าเราไม่มีทหารอื่นๆเนี่ยในการช่วยโจมตีแล้วนะครับถ้าสร้างเพิ่มก็ได้แค่
我们状态良好。
<laughs> องครักษ์ องครักษ์เจ็ดนายก็ได้
Not enough gold to train this unit.
เพราะว่าเดี๋ยวต้อง เอาองครักษ์เนี่ยไปโจมตีขุนศึกเขานะครับ
有何命令？
ไปปิดฉากเขา
我们出发。 Where's the siege?
ตังเรายี่สิบสองขายอะไรกินดีล่ะขายเหล็กกินดีกว่า เพื่อเอาตังเนี่ยมาซื้อเป็นกำแพงโล่และเครื่องยิงหิน ทุกคนขึ้นแนว
Our rocks are loaded.
หน้าไปยิงมันเลย
The shield is ready.
กำแพงโล่ฝากกันหน่อย
Mountain
นะทหารหน้าไม้ตามกำแพงโล่ไปติดๆเพื่อหาจังหวะในการยิงศัตรู
on the move. 小伙子们，有需要我们上场了。I'll get there.
ระยะไปใกล้ๆหน่อย
立即开始行动。
ยิงหิน ถ้ามีมุมแล้วก็จัดเลย
长官，我们要采取行动了吗？长官，
องครักษ์เดินตามไปหน้าไม้จังหวะมีไหม
明白。
มุมมันได้หรือเปล่า ได้อยู่นิดเดียวเองอะ
谁需要射击？
กำแพงโล่พังแล้วครับ
没问题，长官。
ขยับต่อเลยก็ได้วะ ยิง สวย มันอาจจะเสี่ยงหน่อยครับ แต่ถ้าเราไม่เสี่ยงเนี่ย
出手，
เราก็จะไม่ได้มาซึ่งชัยชนะดังนั้นจำเป็นต้องเสี่ยงอย่างยิ่งยวด
小猪一名。走了，长官。
ยิงหน้าไม้มัน โอเคพอแล้ว
是。小伙伴们，有需要
หลบก่อนยิงทางขวา เราต้องเหลือบางส่วนเนี่ยไว้ใช้ต่อนะครับเผื่อข้าศึกมันมาเอาคืนไง
谨遵命令。
ต้องรบอย่างชาญฉลาด เจาะมันเข้าไปองครักษ์เอ๋ย หน้าไม้ยืนยิงฟรีไปก่อน ยิงต่อต่อไปเรื่อยๆสร้างความเสียหายให้หนักเข้าไว้ ตังเรายังน้อยอยู่เลยอ่ะ รีบๆขึ้นสิวะตัง สักหนึ่งพันเนี่ย จะแจ่มเลยแหละ
有何吩咐？
ทำลายมันเอาขึ้นไปเฉยเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ขึ้นไปยืนได้ไงวะเนี่ย <laughs> งงเลย ข้าศึกจะเป็นสีขาวแล้วในไม่ช้า มีข้าศึกออกมาหาเราครับ
弩箭蓄势待发。
หน้าไม้ฝากยิงที
有何指令？
ยิงหินยิงต่อไปสิอย่าหยุดยิง มันออกมาทำไมวะเนี่ย
谁需要射箭？
อยากเป็นศพก็ไม่บอก
长官，有何指令？
โอเคครับองครักษ์เข้าได้แล้ว
我们行动。
ขึ้นไปยึดมันเลย
弩箭蓄势待发。
ที่เหลือ ไปจำตำแหน่งเอาไว้ก่อนนะยิงหินหยุดยิง ที่บ้านเราครับสร้างอะไรเพิ่มดีล่ะธนูออกมาเยอะๆเสริมแนวหน้ากันหน่อย
箭势待发。
จินซีฮ่องเต้มา ท่านไปด้วยครับเดี๋ยวท่านจะต้องไปหาพญากะเรียนต่อนะ เรียบร้อยและแล้วจุดนี้ก็เป็นของเราจนได้
是，
ไปเก็บของกันหน่อย
主人。
เอาพี่เจิ้งของเราเนี่ยมาเฝ้าไว้ตรงนี้ก่อน
长官，长官，
แล้วก็หน้าไม้ขึ้นประจำจุดเอาไว้ร่วมกับทหารธนูของเรานะครับ
需要弩箭吗？小人快上城墙。
พญาเต่าของเราเราจะต้องซ่อมแซมปราสาทเขา
You wish.
ให้เสร็จก่อน เฮ้ยจุดนี้ปะทะงั้นเหรอ ป้อมแบบใหม่เขายิงเรามาว่ะ
有何指令？
ไอ้ป้อมนี้ต้องถูกยิงหินเรามาแล้วอ่ะ สักหน่อยก็แล้วกัน เราซ่อมเสร็จแล้วนะครับเมื่อซ่อมเสร็จเนี่ยก็สร้างคนประจำกำแพงเลยอัดมาเยอะๆเหลือแต้มนิดหน่อยขอธนูและก็ขอเหล็กเพิ่ม โอ้ยคนออกมาปึมเลยฮะ <laughs> ดูดูคนดิ <laughs> ธนู
长官，
อึบเลย
The Lord is being attacked.
ไปจำจุดแล้วยิงสวนกลับไปสิ ให้ป้อมมันพังไปเลย ไอพี่เจิ้งเราห้าวจัดอะพี่เจิ้ง
怎么了？
เดินท้าความตายเลยพี่เจิ้งเอ๋ย
不准活口！
ประตูพังเลยครับเข้าไปฆ่ามันเลย
爬上城墙。
หัวเดียวกระเทียมรีบแล้วเมืองนี้มันดูแบบไม่ค่อยมีอะไรนะเจ้าพญากะเลียนเนี่ยเรียกว่าเป็นด่านดีกว่าด่านพญากะเลียน ไม่ค่อยมีของเจ๋งๆเลยว่ะ
首领，开始行动。
ข้าศึกจะส่งคนมาหาเราหรือเปล่าเนี่ย เรายึดสเละขนาดนี้ ต่อไป พญาพยัคฆ์ครับ จุดต่อไปของเราข้าศึกส่งคนออกมา จากพญาพยัคฆ์
长官，
เราต้องไปสู้แล้วแหละ
有何指令？Where is the sea?
กองทัพ ที่บ้าน
严待军令，有新指令吗？
รวมตัว เราจะไปยิงพยัคฆ์กันหน่อย
Weapons needed, Highness.
สร้างมาเยอะๆ
我们状态良好。
แล้วก็ไปสู้กับเขา
Our locks are loaded.
พี่เจิ้งมา พญากระเรียนครับเดี๋ยวต้องซ่อมเขาด้วยพญากระเรียนสามารถขอทองคำได้กับส่งเสริมการทูตแจมเอากบฏกบฏ ไอเต่าเกิดกบฏขึ้นฮะพญาเต่ามันแปรพักเฉยเลย <laughs> แต่มันโชคร้ายมากครับ เราเอาหน้าไม้เนี่ยอยู่จุดนี้พอดี มันถูกเรายิงยับเลยว่ะไอ้กบฏต้องโดนอย่างนี้แหละ ซะงั้น <laughs> อะไรของมันวะอย่างนี้ก็ได้เหรอ กบฏกันซึ่งซึ่งหน้าอย่างนี้เลยใช่ไหม โอ้โหเกม ทำร้ายจิตใจกันชะมัด ฆ่ามัน
指令吗？
ฐานธนู ยิงมันเลย ไอ้กบฏนี่ต้องประหารทิ้ง เก็บไว้ไม่ได้จริงๆนะเนี่ยกบฏเนี้ย ดีนะคนเราเยอะกว่าถ้าคนเราน้อยกว่านี่น่าจะเอาไม่อยู่ <laughs> โอเคโอเคโอเค
弓箭手先行。
งั้นพญาเต่าเนี่ยเราต้องไม่สร้างคนประจำกำแพงครับต้องปล่อยไว้เลยนะ
长官，
ทหารไปปรับหน่อยไปเฮ้ยแล้วก็พญาหนูเหมือนกันเหรอ
箭矢待发。
พญาหนูก็แปรพักด้วยนะครับ
谁需要射击？
โอ้โห เราต้องคอยคุมเกมให้ดีอ่ะแบบนี้ต้องไม่ซ่อมแซมปราสาทครับต้องปล่อยเลย เออแล้วก็ขอของเอาอย่างเดียวนะ สร้างทหารธนูเพิ่มก่อน
后备军就绪。
เราจะไปยิงพญาเจ้าหนูกัน ไอ้พวกนี้มันแผนสูงนี่หว่า จินซีฮ่องเต้ฝาก capture ทีนะแต่พญาวัวเนี่ยไม่ได้แปรพักนะครับอาจเป็นเพราะว่าเรามีทหารเฝ้าเกี่ยวปะวะ ก็น่าน่าน่าจะเกี่ยวอยู่นะน่าคิดเหมือนกัน งั้นจินซีฮ่องเต้ท่านเฝ้าพญาเต่าไว้เลย แต่ผมก็จะไม่เสี่ยงสร้างทหารเพิ่มด้วยนะครับ
有新指令吗？
ไม่เสี่ยงไม่เสี่ยง ทหารเราที่เหลือเราจะไปโจมตีพญาพยัคฆ์กันหน้าไม้รวมตัวมา สร้างกองทัพโจมตีพญาพยัคฆ์กันดีกว่า
待发，
จุดนี้
弓箭手就绪，
เรียบร้อย
弓箭手，
ขึ้น capture เลยธนู
我们状态良好。
พวกเรารวมทัพบุกพญาพยัคฆ์กัน
弓箭手就绪，是，长官。
เราจะไปหาพญาพยัคฆ์
弩手们蠢蠢欲动。
เพื่อจบสงครามในครั้งนี้
I am yours.
แต้มการทูตสองร้อยจะสามร้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวขอเหล็ก
Goods have been sent.
ไม่ซ่อมปราสาทเอาเอ่อไม่ดีกว่าพญาเต่ายกเลิกความสัมพันธ์ครับ ขอธนูจากพญาหนูได้
我们状态良好。
หน้าไม้
好了，伙计们，
ไปชนที
出发！
ชนใส่หน้าไม้ฝ่ายศัตรูครับ
收到指令。
有何命令？
ธนูรอยิงเสริม
明白。
รอจังหวะยิงเสริม
长官，我们要采取行动了吗？
สงครามมันเริ่มขึ้นแล้ว ผมต้องไหวป้อมพังสิป้อมอะเลือดเยอะจังวะ เรียบร้อยป้อมพังครับ
就绪。
ยิงป้อมต่อเนื่องไอ้ป้อมมันยิงใส่หน้าไม้เราครับซึ่งมันพลาดมาก
没问题，长官。
หน้าไม้ค่าอึดนะโว้ย
严待军令。
จัดการ จัดการมันให้ได้ พลธงจะออกมาแล้ว เราอยู่ด้านหน้าเลยนี่หว่าเนี่ย จุดนี้น่าจะยากหน่อยนะฮะ
蓄势待发。
แต่ผมเชื่อว่า เราน่าจะสามารถฟันฝ่าไปได้
我们有新目标了。
ด้วยความสามารถของทหารเรา ไหวหน้าไม้ไหวอยู่แล้วเยี่ยม
官需要弩箭吗？
เข้าไปเลยหน้าไม้
后备军就绪。
ธนูตามไป ต้องให้หน้าไม้เปิดไปก่อน แล้วก็ไปยิงลูกศรเพลิงระยะประชิดนะ ยิง
严待军令。
ลูกศรเพลิงก่อนเลยเร็ว แจ๋ว ลุมยิงใส่ซามูไรพญาพยัคฆ์ เตรียมตัวยึดข้าศึก แล้วก็ที่บ้าน เราครับ
We are under attack.
สร้างทหารหลวงเพิ่ม
Not enough gold to train this unit.
เอาทหาร หลวงขึ้นแนวหน้า เลี้ยงคนไปให้เยอะๆเข้าไว้
全体注意，立刻执行，长官。
เรามีแค่นี้ก็ใช้แค่นี้แหละครับ
我们准备就绪。
ข้าศึกยิงมาจากด้านบนงั้นเหรอ ธนูหามุมนะยิงกลับไปหน่อย เอาเดียวเดียว ข้ามีเยอะนะโว้ย <laughs> ใช้ความเยอะให้เกิดประโยชน์ แต่ข้าศึกมันก็มีลูกศรเพลิงอ่ะมันยิงเราสาหัสเหมือนกันนะ ด้านหน้าข้าศึกครับจุดนี้ เคลียร์ป้อมด้านหน้าก่อนแล้วกัน พญาพยัคฆ์อึดมากเลยยังไม่ตายเลยครับพี่แกตอนนี้ จัดการป้อมด้านหน้า โอเค จุดอันตรายข้าศึกตายหมดแล้ว เดี๋ยวขายอะไรกินดีล่ะรอบนี้ขายหินกินดีกว่า ขายหิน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 ออกไปให้หมด เอาเหล็กออกไปและสร้างธนูใหม่ขึ้นมาธนูมีแค่แปดคันเองว่ะต้องสร้างเพิ่ม
Not enough goods.
ธนูเยอะๆแล้วก็เอาธนูขึ้นแนวหน้าไปเลยครับ
有何命令？弓箭手，出发！
พญาพยัคฆ์มันยังไม่ตายเลยวะ ไอ้บ้าเอ้ยเกิดแท้วะ ธนูเดี๋ยววิ่งไป
长官，
capture แทนเกาทันหน้าไม้หน่อยนะ
箭矢待发，上城墙。 At your command.
เกมนี้เดือดมากคุณผู้ชม
遵命，明白。
ถ้าเราตั้งหลักไม่ได้หรือว่าเดินเกมช้าเนี่ยเราอาจเป็นเหยื่อของศัตรูได้นะครับ แบบเมื่อกี้จู่ๆก็แปรพักเฉยเลย <laughs> งงมาก ช็อกเลยดีกว่าเมื่อกี้ช็อกเลย เราขอเหล็กขอธนู
I am yours to command.
พญาเต่ากระเลียนขอทองคำหน่อย
We have captured the Eastern Warlords. No more attacks will come from here.
เรียบร้อยครับพยัคฆ์ยึดเสร็จแล้วเจ้าพยัคฆ์ บุกโจมตีสิเอ้ย สร้างค่ายอุปกรณ์ตีเมืองได้นะครับ
Well done, Highness.
แต่บุกโจมตีดี
The way to Shao Chen is clear.
กว่า เอ้ยเมื่อกี้มัน มีแต้มสอง
A message from Qin Shi Huang.
ร้อยเอาสองร้อยบุกเลย <laughs> โอ้โห
Shu are a worthy
แต้มสองร้อยได้ฐานอย่างเยอะ
can stand before the might of the Empire.
เยี่ย ม แบบนี้ก็น่าจะชนะได้ไม่ยากแล้วแหละครับผมคิดว่า
是，殿下。
เอาละเรากดดันศัตรูอย่างต่อเนื่องดีกว่า สร้างทหารเยอะๆบุกเข้าไป
Weapons needed, Highness.
บุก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 
长官来了，听你号令，立刻执行。
กดดันมันฮะกดดัน
长官，我们要采取行动了吗？
<laughs> อ้าว ไอ้ลูกศรเพลิงข้างบนเนี่ยสร้างปัญหามากเลยเนี่ย
后备军就绪。
ต้องหาวิธีกำจัดมันให้ได้
请下令。
ทำลายประตูเมืองมันทหารหน้าไม้ไปธนูไป
状态良好。
ทหารพญาพยัคฆ์เขาไปลุมการทูตตรงนี้อยู่นะฮะ กำจัดให้ได้เรากำลังลุมล้อมเขาแล้ว
弓箭手就绪。
ฆ่าทหารบนกำแพงทิ้งให้หมดอย่าได้ปล่อยมันไว้ ไม่งั้นมันสร้างปัญหาแน่นอนในพวกนี้ เยี่ยม ทางกาบขวาต่อ ยิงมัน แจ๋ว ประตูพังแล้วครับ ขึ้นไปฆ่ามันเลยทหาร ธนูประจำจุด
快上城墙！
ขึ้นกำแพงยิงสวนศัตรูไปเลย เอาละโว้ย
全体注意！
ทหารหลวงเดินตามไป กองทัพเรามีแค่นี้
Foreign diplomats have arrived.
ทหารหลวง
校尉，
ทำลายประตูยิงหินฝากยิงเสริมหน่อยนะ แล้วก็เจ้านี่พังแล้วครับลูกศรเพลิงเขา ขาดการป้องกันด่านสองแล้ว <laughs> ทหารธนู เตรียม support นะ รอเลยยังมีข้างในอีกนะครับด้านในนี้อีก เรายังชะล่าใจไม่ได้อย่าเพิ่งดีใจสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารต้องสู้ต่อเนื่องทหารขวานออกมา แล้วก็บุกต่อไป พญากะเลียนยังแปรพักนี่หว่า แต่เรามีทหารเฝ้าไว้ครับ มันก็เลยเป็นเหยื่ออย่างนี้ยังไงล่ะสมน้ำหน้า <laughs> ต้องรีบบุกว่ะ ถ้าเราช้าเนี่ยมันก็คงจะแปรพักอย่างต่อเนื่องอะนะ
I am yours to command.
แย่แล้ว แต่ถ้าพญาพยักแปรพักนี่ทหารผมไม่ตายหมดแล้ววะธนูข้างบนอะนะ
蠢蠢欲动。
<laughs> หนักแน่ๆ สู้มัน ต้องรีบปิดฉากสงครามครั้งนี้ให้ได้ ทหารข้างหน้ามันอึดจังวะ เยี่ยมไปต่อไป
长官，
ทหารหน้าไม้ฝากเคลียร์ทางทีนะธนูตามหน่อย
采取行动了吗？
ยิงหน้าไม้บนป้อมมันเลย ได้ปะวะ อย่างน้อยเคลียร์ตัวยิงก่อนแล้วกัน แจ๋ว ตัวยิงอีกหนึ่งตัว ป้อมซ้ายทางขวา ด้านหน้าเราน่าจะไม่ค่อยรอดแล้วเนี่ย
弓箭手
สุดยอดครับด้านหน้าข้าศึกพลยิงตายหมดแล้ว เหลือแค่ด้านในอ่ะระยะเราองศาพอได้อยู่นะ แต่ก็ลึกไปหน่อยนะ ที่บ้านเราครับทัพเสริมมาเสริมที พญาพยัคฆ์มันทำอะไรวะเนี่ย เข้าไปข้างในโว้ยทางเปิดแล้วไอ้งั่ง <laughs>
全体注意！
ที่บ้านเราครับสร้างกองทัพเพิ่มทหารหลวงทหารขวาน เน้นๆเลยเนี่ยแล้วก็บุกไปโจมตีข้าศึก
领主。
พญาพยัคฆ์ขอคนเสริมได้อีกหรือเปล่าวะเนี่ยไม่ได้ครับชุดเก่ายังไม่หมดเลย ปะโถเอ้ย ที่บ้านเรานี่ขายดาบดีกว่า แล้วก็ขายหน้าไม้ เอาไปซื้อทหารธนูเยอะๆ
Our rice stocks are dwindling, Excellency.
แล้วก็สร้างธนูเนี่ยแหละไปสู้ ต้องการความเยอะเข้าไว้อะจังหวะอย่างนี้ของเรา
Weapons needed, Highness.
现在怎么办？继续行军。
ด้านหน้าข้าศึกฮะกองหน้าหายแล้ว เหลือแค่นี้แล้วอะเหลือแค่นี้แล้ว บุกไปให้ได้ ต้องรีบบุกก่อนที่พญาพยัคฆ์เนี่ยจะแปรพัก เออ สักทีเถอะ กว่าจะเปลี่ยนเป้าหมายได้ไอ้พญาพยัคฆ์เอ๋ย โอเค เกมเริ่มจะลุ้นขึ้น เพราะว่าเราแข่งกับเวลานะครับ
校尉，
เวลาที่พญาพยัคฆ์เนี่ยจะไม่แปรพัก
我们会干掉他们。
ตอนนี้ทหารข้าศึกที่ประจำเมืองอยู่เนี่ย ตายแทบจะหมดแล้วมั้งเนี่ย เหลือก็เหลือแค่น้อยเดียวเองอะ
Putting up.
บุกต่อไป
振作精神。
คนทองหลวงเขาโดนลุมตายฮะ เรียบร้อย
有新指令吗？
ทำลายประตูต่อ
Would have our support.
เร็ว เข้า
校尉，
ธนูมาถึงแล้ว
我们马上出发。
ธนู ขึ้นไปจำกำแพงยิงอาศัยหน้าไม้ข้าศึกมันเลย
上城墙，
打起精神！
เราสามารถขึ้นไปฆ่ามันได้แล้ว ขึ้น ไปฆ่ามัน
This building is inaccessible, Highness.
ฮ่องเต้แห่งแคว้นชู จะต้องตาย
到达该地点，
สู้ศึก
长官。
เข้าไปเลย
校尉，
ธนูยิงเลย โหเกมนี้ผมนี่เดือดมากๆ
驻防城墙。
ลุ้นตามเกมด้วยนะฮะ ไม่ใช่หรอก โอ้ยอึดนี่ว่า แล้วพญาพยัคฆ์เนี่ยแปรพักแล้วนะครับ ทหารเขาเอาหายไปไหนหมดวะเนี่ย ไม่สนเลยครับ แต่ตอนนี้ผมต้องบุกต่อเนื่องแล้วอะเพื่อจบสงครามในวันนี้ให้ได้อะ จินซีฮ่องเต้ ท่านต้องขึ้นมาเลยอะ ที่บ้านสร้างทหารหลวงเพิ่ม
Not enough gold to train this unit.
แล้วก็ ไปช่วยเสริมหน่อยละกัน ในด่านอย่างนี้ไม่ว่าจะเสียอะไร เราก็ต้องยอมเสียแล้ว เพื่อชัยชนะ
指令收到，目标确认。
และความรุ่งโรจน์ของแคว้นฉิน จงตายซะเถอะ ปิดฉากสงครามชัยชนะของจินซีโอ้โห ด่านนี้เนี่ย เล่นยากมากนะถ้าเราไม่รีบทำอะไรเนี่ยเราก็จะเป็นฝ่ายถูกบุกซะเองอ่ะแต่เราเดินเกมไวครับเราก็เลยได้เปรียบไง โอ้โห ยินดีด้วยครับ ท่านได้เล่นแคมเปญยุคเลียดก๊กของจีนจบแล้วฮะและนี่ก็คือจินซีฮ่องเต้ cutscene มาแล้ว
Each state resisted Zheng,
แต่ละ รัฐที่ต่อต้าน เจิ้งต่างก็พ่าย
and each fell in turn.
แพ้ไปทีละรัฐ
No longer would there be seven states with their own territory.
ไม่มี เจ็ดรัฐ ที่มีดินแดนเป็นของตนอีกต่อไปมีแต่ เพียงราชวงศ์ใหม่
Instead, a new dynasty was begun
ที่เริ่มต้นขึ้นด้วยผู้
with a single conqueror.
พิชิตเพียงหนึ่งเดียว
Zheng gave himself the title Qin Shi Huang,
เจิ้งได้ตั้งตน เป็นจินซีฮ่องเต้จักรพรรดิ
first emperor of the Qin,
องค์แรกของ ราชวงศ์ฉิน
and under him, the Qin Empire was born
และภายใต้ การปกครองของเขา
and a new era began.
จักรวรรดิ ก็ได้ถือกำเนิดขึ้นพร้อมกับยุคใหม่ นี่แหละฮะ ด่านนี้ เซอร์ไพรส์ตรงแปรพักได้นี่แหละ โอเคครับ ปลดล็อกด่านใหม่แล้ว มองโกนะครับผม ก็สำหรับแคมเปญเศรษฐกิจเนี่ย อันนี้ผมคงไม่เล่นละกันนะครับ เพราะว่าน่าจะไม่มีสงครามให้ทำนะครับ มันก็แค่สร้างอย่างเดียวนะ โอเคครับ แต่วันนี้เนี่ยเราก็ไว้กันเท่านี้ก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่กับแคมเปญมองโกนะฮะสำหรับวันนี้จินซีฮ่องเต้ยึดจีนได้แล้ว รวมแผ่นดินเป็นหนึ่งครับผม ก็ <laughs> ยากมากด่านนี้ เอาละครับถ้าชอบในเกมนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเกม Stronghold วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายไปแล้วครับผม